ช่วง The Spirit of ที จี อาร์ Team Thailand สนับสนุนโดย Toyota Gazoo Racing Team Thailand
สวัสดีครับ ผมต้นมานัทนะครับ จากทีม Gazoo Racing Team Thailand ครับผม วันนี้ก็จะพามาดูอุปกรณ์นะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์หลักก็คือชุดแข่งที่เราใส่ก่อนที่จะขึ้นรถนะครับ ก็เนี่ยครับข้างผมนี่คือชุดแข่งนะครับของผมนะครับ วันนี้เอามาโชว์กันนะครับ ซึ่งพามาชมว่าชุดแข่งของทีมเราเนี่ยทำไมถึงเป็นลักษณะแบบนี้หรือแบบไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งแรกที่เป็นชุดแข่งก็คือเหมือนชุดหมีนะครับ ที่เราใส่ทั้งตัวเลยนะครับ แล้วก็มีซิปตรงกลางรูดปิดนะครับ ซึ่งชุดนี้ทำจาก เอ อาร์ ดี ซึ่งเป็นของญี่ปุ่นนะครับ แน่นอนนะครับ ต้องมีการรับรองจาก เอฟ ไอ เอ นะครับว่าเป็นผ่านมาตรฐานนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วผ้าของเขาส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นผ้าเขาเรียก Nomex ซึ่งเป็นผ้าที่เราเอามาจากผ้าที่แบบพวกใช้ดับเพลิงนะครับ มาพัฒนาในวงการมอเตอร์สปอร์ตนะครับ ก็มาเป็นชุดนี้นะครับ ค่อนข้างที่จะหนา แต่พอมาเป็นเขาเรียกอะไรพัฒนาขึ้นมันก็จะบางขึ้นนะครับ สบายขึ้นนะครับ ไม่ร้อนเพราะว่าโอ้โหพูดจริงว่าเวลาก่อนแข่งรถเนี่ยเวลานั่งในร้อนเนี่ยนั่งในรถมันร้อนมากนะครับ ก็เลยพัฒนาขึ้นมาให้มันมีความนุ่มมากขึ้น แล้วก็บางมากขึ้นนะครับ แล้วก็ใส่ง่ายมากขึ้นนะครับ ซึ่งวิธีการดูว่ามีการรับรองก็จะอยู่ด้านในนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆ การรับรองต่างๆนะครับนะทีนี้ก็มาดูลายชุดกันบ้างดีกว่านะครับ ลายนี้จริงๆแล้วไหล่ไหล่ของเราเนี่ยเป็นชุดของทีมไทยแลนด์นะครับ ก็คือทีมประเทศไทยนะครับ แล้วก็ลายพื้นฐานของเขาก็จะเป็นดำแดงขาว ซึ่งเป็นทีม Gazoo Racing นะครับ ก็ทั่วโลกใช้กันนะครับ อันนี้ก็ชื่อผมเองมานัทนะครับ แล้วก็ติดกรุ๊ปเลือดไว้นะครับ เผื่อไว้นะครับ แล้วก็ทีมประเทศไทย ส่วนด้านหลังก็จะเป็นทีมเรานะครับ กาซูนะครับ แล้วก็มี เอฟ เอ นะครับ ตอนนี้ก็บอกว่าผลิตจากแบบรหัสไหนปีไหนอะไรต่างๆ ส่วนแขนเนี่ยก็จะเป็นโลโก้ของ Motorsport นะครับ ที่เราแข่ง One Make Race กันนะครับ ส่วนตรงแขนเนี่ยก็สามารถยืดได้นะครับ ก็ตรงขานะครับเหมือนกันนะครับ ส่วนอื่นนะครับ ด้านเอวก็เป็นผ้าของเขาแต่ยืดได้ก็ดีนะครับ ขามาก็จะมีลายนะครับ เป็น Gazoo Racing Team อะไรที่ขานะครับ ส่วนข้างล่างนะครับ ก็เหมือนที่แขนมีจัมป์นะครับ ทั้งหมดนี้กันไฟหมดเลยนะครับ ก็วันนี้น่าจะ ได้มาดูชุดแข่งแล้วเนาะว่ามีการพัฒนาขึ้นเยอะนะครับ ก็ถ้าไม่มีแต่งหน้าก็แป๊บเดียวครับ <laughs> ไม่มีครับไม่ได้เขียนคิ้วเขียนตาก็ไม่นานครับก็ วิธีแต่งตัวก็คือเราใส่ชุดชั้นในที่มันกันไฟข้างในก่อนทั้งบนล่างถุงเท้าแล้วก็ใส่ชุดนี้ใส่ถุงเท้า แค่นั้นก็เหงื่อออกครับแต่ไม่นานร้อน เสร็จก็ใส่ฮาน แล้วก็ใส่หมวกล็อกฮาน แล้วก็หูฟังแค่นั้นเองนะครับ